วันนี้ผมมาสวมขุม ที่มีเหล็กปากหรือเรียกว่าขุมขี่ ให้ฟักแฟง ที่ลานฝึก นะครับสิ่งแรกที่ผมขอขอโทษเพื่อนๆก็คือผม ตั้งกล้อง ผิดที่นะครับ มีแสงสะท้อนจากบ้านตรงบ้านข้างๆมา ผมผมตั้งกล้องติด ติดกระรั้วไว้นะครับ ขอโทษด้วยครับแสงมีแสงสะท้อน วันนี้สวมขุมยากนิดนึง นะครับ แต่ว่าเขาก็ยอมครับ ทำงาน ทำงานคนเดียวนะครับ ทั้ง ทั้งฝึก ทั้งถ่ายทำ รูปก็ออกมา ได้ ได้เท่านี้นะครับ สวมขุมได้เรียบร้อยวันนี้ผมทดลองจูงเขา นะครับจูงเขาไปรอบๆโดยลักษณะจูงแบบแบบที่เรา ใช้ขุมขุมเชือกปกติแต่ว่าวันนี้มีเหล็กปาก ผมใช้มือทั้งสอง รวบสายบังเหียน แล้วไปอยู่ใต้ใต้คางเขา นะครับการจูงเดิน จูงลักษณะใส่ขุม เหมือนจูงเดินเหมือนใส่ ใส่ขุมเชือก นะครับแต่ว่าตอนนี้มีเหล็กปาก บาง บางรูปนะครับ ตกกล้องออกไป ขอโทษด้วยครับ ตอนนี้พอ พอจูงจูงให้เขาชินแล้ว ผมฝึกฝึกเลี้ยว นะครับ วันนี้ความรู้ผมมากขึ้น ผมเลี้ยวจากด้าน ผมยืนด้านไหนผมดึงเลี้ยวด้านนั้นไม่ได้ดึงฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นม้าฟักแฟงก็ ไม่สับสนนะครับว่าอันนี้คือการเลี้ยวหรือเปล่า ตอนนี้ผมดึงเขาเลี้ยวขวา ดึงเขาเลี้ยวขวาครับเลี้ยวได้อย่าง ดีนะครับ อย่าลืมให้ ให้รางวัลโดยการตบ ว่าเราเราพอใจ ผมกลับมาอยู่ข้างซ้าย นะครับ ดึงเขาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวได้เป็นอย่างดี ประสบการณ์ในการฝึกมากขึ้น เราเรารู้ทฤษฎีแต่ว่าเราไม่ได้เริ่มปฏิบัติ พอเริ่มปฏิบัติเราถึงจะรู้ว่าการนำทฤษฎีมาใช้มีอะไรที่บกพร่องบ้างไหม นะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะฝึกทาบหลัง ทาบหลังหมายถึงว่าผมจะขึ้น เป็นขั้น ขั้น ก่อนที่จะขึ้นขี่ นะครับ สิ่งแรกที่ต้องต้องทำก็คือว่า เราต้องยืนบนที่สูง หมายถึงว่าปกติ ม้าเขาไม่ไม่ได้เห็นอะไรที่สูงกว่าหลังเขาไป ไม่ได้เห็นอะไรที่สูงกว่าหัวเขา เพราะฉะนั้น เขามักจะตื่น สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือผมจะเอาเก้าอี้ มายืนเทียบนะครับ การฝึกจริงๆขั้นตอนนี้มันต้องมีผู้ช่วยครับ แต่ว่าผมไม่มี วันนี้ผม ผมทำงานคนเดียวเป็นสามคน นะครับ คือทั้ง ทั้งเป็นผู้ฝึก เป็นผู้ช่วย แล้วก็เป็นผู้ถ่ายทำ ตอนนี้ ม้าฟักแฟงไม่นิ่ง นะครับ ตอนผมฝึกอยู่ผมผมไม่เข้าใจ แต่พอผมมา มาบรรยายตอนนี้ เนื่องจากว่าผมจับสายบังเหียนเขา แล้วสายบังเหียนไปล้าง นะครับ ไปล้างปากเขา เขาก็นึกว่าผมสั่งให้เขาขยับ นะครับ ตอนนี้ผมมายืนยืนอยู่สูงกว่าตัวเขา เขาสงสัยนะครับ แต่ม้าฟักแฟงเป็นม้าดี เขาสงสัยเฉยๆ เขาหันไม่มอง นะครับ วิธีฝึกจริงๆ เราจะขึ้นลงหลายๆครั้ง ให้เขารู้ว่า อันนี้สิ่งที่อยู่สูงกว่าหัวเขานะ ไม่ต้องตกใจ นะครับ ขึ้นลงขึ้นลง เขานิ่งแล้วครับ นิ่ง อันนี้ พอใจ ผมฝึกทาบเขา ฝึกทาบหลัง อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ตอนผมฝึกอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าม้าฟักแฟงขยับ เพราะอะไร แต่พอมาบรรยายตอนนี้ เขาเขาขยับตัว เพราะว่า ตอนที่ผมกำลังจะขึ้นทาบ นะครับ ผมจับสายบังเหียนตึง พอจับสายบังเหียนตึงปุ๊บ พอผมขึ้น สายบังเหียนล้างปากเขา นะครับ คราวหน้าคราวต่อไปผมคงต้อง ต้องจับสายบังเหียนให้ให้หย่อนกว่านี้ นะครับ ทาบ ครับ อันนี้เป็นการขยับ เนื่องจากเขา เขาไม่เคย นะครับ เขาขยับ ผมบอกเขาหยุดหยุดหยุด เขานะครับ ผมเริ่มทิ้งน้ำหนักมากขึ้น เขาสงสัย เขาหันมามอง แล้วเขาก็ขยับตัว เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องธรรมดาในเมื่อม้ายังไม่เคยฝึก เขาก็ เขาก็ขยับแบบนี้ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วในการฝึกนะครับ คนหนึ่งจะทาบหลังอีกคนหนึ่งจะจับจับม้าไว้ แต่ตอนนี้ผมทำทั้งสองหน้าที่ ก็ได้ดีพอสมควรก็พอใจครับ ตอนนี้ทาบเขาเริ่มเข้าใจครับ เขาเริ่มจะนิ่ง เริ่มจะนิ่ง ทาบเสร็จแล้วเราก็ลงมากอด ลงมาแล้วก็ทาบใหม่ นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ผมฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไป ผมไม่ได้รีบร้อน และอายุผมไม่ได้น้อยแล้วนะครับ ปีนี้ผมอีก ยี่สิบห้า ปีจะถึงร้อยแล้ว ซึ่งซึ่งปกติ คนอายุ ยี่สิบห้า ปีจะถึงร้อย ไม่น่าจะฝึกม้าใหม่ น่าจะเป็นคนอายุ ยี่สิบห้า ปีจริงๆ เป็นคนฝึกม้าใหม่นะครับ แต่ผมไม่มีใครช่วย แล้วผมยังแข็งแรงอยู่ ผมก็ทำของผมสนุกดี แต่ว่าก็ต้องเซฟตัวเองมากที่สุด ผมใส่หมวกกันน็อกไว้ตลอดนะครับ ครับ นิ่ง เริ่มนิ่ง เริ่มสงสัย ไม่เป็นไร ในเมื่อเธอสงสัย ฉันก็กระโดดลงก่อน ผมคงจะทาบอย่างนี้อีกหลายวันครับ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้รีบร้อนอะไร ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ อันนี้ถ้า ถ้าเป็น เป็นคนหนุ่มนะครับ พอเขาขยับตัวแบบนี้เราก็ขึ้นหลังไปเลย แต่ว่าอันนี้คน คน ยี่สิบห้า ปีจะถึงร้อย ก็ลงไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ครับ เขาขยับก็ลง เอาละครับ แค่นี้ผมก็บอกเขาว่า ผมพอใจแล้ว ผมตบ ตบตัวเขา แล้วก็ถอดผม วันนี้จบแค่นี้ ฝึกเท่านี้ก่อน